ลอย
อ่าอย่างนั้นแหละ
เออ
ดูหญ้าดูหญ้า
เออมันย่าด้วยนะ
ทำตามแบบหญ้า
เออลอยเห็นไหมล่ะมันก็ตัวลอยนะแล้วก็ขี่คอย่าแล้วก็ว่ายไปว่ายมา เนี่ย นะ แล้วมันก็เก่งขึ้นเยอะเลยนะ
เหยียดขาน่ะ
แก่งทำน้ำอุ่น
ขาลอย
เป็นไงที่นี่โอเคไหมแม่
โอเค โอเค
<laughs>
อุ่นสบายโอเค
เออ
ดูดูดูแต่เขารีวิวอะ
อืม
มาแต่วันหยุดเนี่ยตอนนั้นเรามาวันอะไรนะเสาร์อาทิตย์นะ เสาร์
เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องมาคนเยอะ
ตอนนั้นที่เรามาเทศกาลหรืออะไรที่ว่ารถมันเต็มแล้วเราก็เลยไปเก้าโจรอ่ะ
เออใช่
กะกะว่าจะมาเที่ยวนี่ก่อนแล้วไปเก้าโจร
เป็นไงออนเซ็นจ้าจ๋า นี่แหละเหมือนมาเที่ยวญี่ปุ่น
เห็นไหมบอกพ่อเขาดิ เห็นไหม แล้วเราก็จับ
ไม่ใช้พลังงาน
โอ้เขาจะเล่นตามเพลง
มันไม่ยอมกินเลยจ้ะ
เออ
มันไม่มันไม่ชอบกินนะอืม
เราไม่ได้ให้อะไรกินนะ
อร่อยนะไม่มีกลิ่นอะไรหรอก
อร่อย
อร่อยเออไส้กรอกอะ
อร่อยเขาเขาย่างแบบอันนี้กรอบนอกนุ่มใน
ไอ้จ๋ามันไม่เคยในเด็กมันไม่เคยกินนะ
ไส้กรอกกินกินเหมือนกินหมูหมักเอ่อแบบหมูเหมือน
เออ
แบบว่ารส
แล้วเขาก็ย่างดีกรอบ
อันนี้ไม่มีกลิ่นอะไรเลย
รสเหมือนขนมอะมันไม่เหมือนไส้กรอกอะ มันเหมือนขนมอะมัน มันเกิดไม่เหมือนกินหมูอะ
อืม
ถึงว่าน่าจะขายดีเนาะพูดถึงเนาะ
ๆใส่ดีคนลุมเลยตรงนั้นน่ะ
โอ้ขายดีแล้วน่ะ เรียงไล่เรียงเลย
อ๋อมันเข้าคิว
เป็นคนมารอเลยอ่ะ
อ่านั่นแหละจ้าจ๋าอย่างนั้นแหละอย่างนั้น
คนเดียวด้วย
เขาคงไม่ได้ทำมารับมานะ
แหละลูก อ่าอย่างนั้นแหละ เออนั่นแหละว่าอย่างนั้นแหละเออ <laughs>
เขาบอกว่าย่าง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 
อาจารย์ไหว้ทีแล้วจับมือปู่แล้วก็
อ๋อเอาไปไปมือปูไป
จับมือปู่แล้วก็ไหว้
ไปมือปู กลัวไม่ชอบ
ตัวอะไรเล่า
เดี๋ยวไปดู เชื่อพี่